การจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนั้นดีอย่างไรคลิปนี้ผมจะมาไขข้อข้องใจนำความรู้ที่ได้ไปศึกษาและอบรมในเรื่องของพรบบ้านจัดสรรและพรบอาคารชุดจากประสบการณ์ที่เคยอยู่หมู่บ้านจัดสรรมา สามสี่ หมู่บ้านก็พอจะทราบว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างตอนที่คุณแม่ของผมไปซื้อบ้านจัดสรรหมู่บ้านแรกเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของสระว่ายน้ำร้าวและรั่วจนทุกวันนี้กลายเป็นศาลาอเนกประสงค์ไปแล้วและหมู่บ้านที่กับผมอยู่ก็มีปัญหาในเรื่องของสระน้ำเมื่อสร้างมีเด็กคือนำทรายมาใส่ไปในสระน้ำแบบนี้ใครจะรับผิดชอบใครจะเป็นต้นเรื่องและใครที่จะต้องเสียค่าใช้จ่ายการทำให้สระน้ำสะอาดหรือต้องเสียค่าล้างสระหรือไม่เพราะตอนที่ผมไปอบรมมาอาจารย์บอกว่าอยู่เคสหนึ่งที่ผู้สูงอายุนะครับลงไปเล่นในสระว่ายน้ำแล้วเกิดอั้นอุจจาระไม่ได้อุจจาระเต็มสระเลยครับทำให้เกิดปัญหามีการฟ้องร้องกันเรียกค่าเสียหายค่าล้างสระเนี่ยประมาณ สี่หมื่น ครับจะเห็นว่าปัญหาของหมู่บ้านเนี่ยมีมากมายโดยพรบบ้านจัดสรรและพรบอาคารชุดเนี่ยก็จะมีบทบาทในการที่จะเข้ามาดูแลในเรื่องของผู้ที่อยู่อาศัยต่างๆแต่วันนี้ผมจะเน้นไปที่พรบบ้านจัดสรรนะครับซึ่งกับผมก็อยู่หมู่บ้านจัดสรรพรบเนี่ยผมได้ศึกษาแล้วตั้งแต่ปีห้าหกเขาบอกว่าที่ใช้พรบ หมู่บ้านจัดสรรเป็นหลักหมื่นแล้วนะครับสิบปีที่แล้วตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วไม่ทราบนะครับอาจจะมากกว่านั้นอาจจะหลายหมื่นและทุกๆปีมีผู้คนที่เข้ามาซื้อหมู่บ้านจัดสรรนั้นหลายแปลงเป็นหลักหลายหมื่นแปลงจนกระทั่งถึงแสนแปลงก็จะมีผู้ที่เกี่ยวข้องอาจจะไม่ใช่ผู้ซื้ออย่างเดียวอาจจะมีญาติพี่น้องที่อยู่อาศัยร่วมกันหลายคนรวมๆกันแล้วหลักหลายล้านคนเป็นปัญหาไม่ใช่ระดับท้องถิ่นนะครับเป็นปัญหาในระดับชาติซึ่งเราจะเห็นข่าวในทุกเมื่อเชื่อวันมันจะมีปัญหาล้อเบาะแว้งกันจนถึงขั้นทำร้ายกันจนเสียชีวิตเลยนะไม่ใช่ปัญหาเล่นๆเลยซึ่งการที่เรามาอยู่รวมกันในหมู่บ้านจัดสรรนั้นจะมีบุคคลอยู่สามกลุ่มสามหน่วยเท่านั้นนะครับที่จะมาเกี่ยวข้องใหญ่ๆหนึ่งก็คือผู้จัดสรรที่ดินก็คือผู้ที่ขายคือเจ้าของโครงการหมู่บ้านสองก็คือเป็นกรมที่ดินหรือสำนักงานที่ดินในแต่ละจังหวัดในแต่ละเขตครับสามก็จะเป็นผู้ซื้อที่ดินก็จะมีญาติพี่น้องลูกบ้านซึ่งอยู่ในฐานะผู้บริโภคนะเนี่ยเป็นแค่สามกลุ่มใหญ่ๆก็จะมีกลุ่มย่อยที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นมาเช่นเรื่องของกรมบังคับคดีก็จะมีการฟ้องร้องกันยึดบ้านยึดช่องเลยครับเนื่องจากมีคดีมากมายเราก็จะเห็นนะครับในช่วงนี้ในเศรษฐกิจไม่ดีบางบ้านเนี่ยมีหมายศาลติดมาเราอาจจะไม่ได้มีหนี้บ้านอย่างเดียวอาจจะมีหนี้บัตรเครดิตมีหนี้ของเครื่องใช้ไฟฟ้าแอร์ตู้เย็นรถลามาซื้อมาเราก็จะโดนหมายศาลมีเจ้าหนี้หลายท่านผมอ่านหนังสือเกี่ยวกับ
Wow.
กฎหมายค้ำประกันจำนองจำนำเนี่ยมันอีลุงตุงนางไปหมดก็กลับมาในประเด็นของหัวเรื่องที่ว่าการจัดตั้งนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรนั้นดีอย่างไรอยู่สามข้อที่มันดีมากๆที่หนึ่งก็คือนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรที่จดทะเบียนแล้วจะมีฐานะเป็นนิติบุคคลคณะกรรมการหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยก็จะมีบทบาทเป็นผู้ที่ดำเนินการเรื่องของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรตามกฎหมายและข้อบังคับของหมู่บ้านนั้นๆจะมีการควบคุมดูแลภายใต้การควบคุมดูแลของที่ประชุมใหญ่ของสมาชิกคือก็จะมีการประชุมแล้วก็จะมีมติของที่ประชุมใหญ่และบทบาทก็จะเป็นผู้แทนของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรในกิจการที่เกี่ยวกับบุคคลภายนอกอาจจะมีเรื่องของการฟ้องร้องอะไรต่างๆนี้ก็เป็นไปตามพรบจัดสรรที่ดินปี สี่สิบสาม มาตรา สี่สิบหก นะครับส่วนประโยชน์ข้อที่สองก็จะเป็นในเรื่องของอำนาจหน้าที่ของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรก็เช่นในเรื่องของการกำหนดระเบียบต่างๆในการใช้สาธารณูปโภคแล้วก็จะเป็นระเบียบที่เกี่ยวกับการอยู่อาศัยและการจราจรภายในหมู่บ้านจัดสรรนั้นอันนี้ก็จะไปจัดในเรื่องของการจอดรถการใช้สาธารณูปโภคเรื่องของสระว่ายน้ำเนี่ยจะมีระเบียบอย่างไรนะเพราะสระว่ายน้ำมันจะมีค่าบำรุงรักษาแพงเหมือนกันนะครับก็จะมีในเรื่องของต้นไม้เรื่องของคนกวาดขยะขยะที่จะต้องมาเก็บเนี่ยเสียค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการเก็บค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาต่างๆคือค่าส่วนกลางแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการร้องทุกข์ของสมาชิกก็คือลูกบ้านเรื่องของการบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของสมาชิกและก็ดำเนินการอื่นๆใดที่เป็นไปตามกฎของกระทรวงและระเบียบของคณะกรรมการบ้านจัดสรรกลางข้อนี้ก็เป็นไปตามมาตรา สี่สิบแปด ทางพรบจัดสรรที่ดินส่วนข้อที่สามอันนี้สำคัญเลยครับทำให้หมู่บ้านเราเนี่ยมีความสงบเรียบร้อยร่มเย็นเป็นสุขมีความปลอดภัยครับมีความสมัครสมานสามัคคีเราอยู่กันแบบตื่นเช้ามาเห็นหมู่บ้านสะอาดเรียบร้อยดูแล้วเขาเรียกว่าไม่อุจจาตาในภาษาของการก่อสร้างเมืองเนี่ยเขาเรียกว่า visual pollution ก็คือมีความสบายตาเวลาเรามองออกไปการจอดรถกันละเกะละกะไม่มีขยะอะไรมากมายมองไปในหมู่บ้านก็จะมีแต่ความสุขซึ่งข้อนี้มันสำคัญจะทำให้หมู่บ้านเรามีมูลค่ามากขึ้นถ้าอยู่ไปนานๆสิบปีรุ่นต่อมาอาจจะขายหมู่บ้านเราอาจจะมีราคามากขึ้นจากที่ซื้อมาสองล้านกว่าอาจจะเป็น สามสี่ ล้านก็เป็นได้นะและที่เราอยู่อาจจะเป็นไม่ใช่เมืองนะครับไม่ใช่เขต ซี บี ดี ที่เรียกว่า Central Business District เนี่ยอาจจะเป็น Non ซี บี ดี แต่ในอนาคตอาจจะเป็น ซี บี ดี ก็ได้ก็จะมีราคาแพงขึ้นเมื่อลูกหลานของท่านอาจจะขายไปต่อยอดไปซื้อบ้านใหม่ตรงนี้แหละครับสุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากกับคณะกรรมการหมู่บ้านที่เป็นผู้นำเช่นประธานหมู่บ้านก็ขอให้เป็นผู้นำที่มีจริยธรรมมีศีลธรรมมีคุณธรรมและมีวิสัยทัศน์มองอนาคตข้างหน้านะครับคือมีวิสัยทัศน์คือการคาดการณ์ในอนาคตอย่างมีเป้าหมายและเป็นจริงที่จะต้องทำให้หมู่บ้านนั้นดีกว่าเดิมและเป็นภาพความคิดในเชิงบวกและผู้นำก็จะต้องมีความเป็นตัวอย่างที่ดีเช่นไม่จอดรถขวางไม่ดื่มสุราแล้วส่งเสียงเอะอะทำให้เกิดความรำคาญแก่ผู้อื่นหรือไม่เสียค่าส่วนกลางอันนี้ไม่ได้เลยนะครับผมฝากผู้นำควรจะเป็นคนที่อาจจะใช้วิธีการบังคับไม่ได้แต่ใช้หลักของการรณรงค์นะครับที่เรียกว่า The Campaign King of Communication ก็คือเรื่องของการรณรงค์เนี่ยสามารถเปลี่ยนโลกได้ด้วยมือเปล่านะครับและอีกเรื่องที่อยากจะขอฝากทางหมู่บ้านเรื่องของการบริหารให้ใช้หลักของ Optimize ไม่ต้องใช้แบบ Maximize นะครับ Optimize ก็คือความเหมาะสมพอดีพอควรแบบสมดุลเนี่ยจะทำให้หมู่บ้านเรามีความร่มเย็นเป็นสุขกำหนดเป้าหมายให้มันชัดเจนกำลังคนกำลังทรัพย์ของเงินส่วนกลางเนี่ยใช้ให้พอเหมาะพอควรให้เกิดประโยชน์ครับ คนที่อยู่อาศัย ผมฝากคำพิพากษาฎีกาเพื่อจะนำไปคิดกันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอาคารชุดนะครับอาจจะมานำมาเปรียบเทียบกับหมู่บ้านจัดสรรได้เป็นคำพิพากษาที่เป็นประโยชน์กับคนที่อยู่หมู่บ้านจัดสรรและก็นิติบุคคลหมู่บ้านด้วยคือพระราชบัญญัติอาคารชุดเนี่ยต้องการให้เจ้าของกรรมสิทธิ์ในห้องชุดเป็นเจ้าของทรัพย์สินส่วนตัวคือเป็นของส่วนบุคคลที่สามารถที่ใช้สิทธิในห้องชุดได้ตามสิทธิของตนแต่ส่วนกลางเนี่ยถือว่าเป็นคือกรรมสิทธิ์รวมระหว่างเจ้าของห้องชุดในแต่ละห้องเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ร่วมกันทั้งทางกฎหมายและข้อบังคับของนิติบุคคลล้วนกำหนดให้เป็นหน้าที่ของนิติบุคคลอาคารชุดนะซึ่งเป็นจำเลยที่หนึ่งก็คือนิติบุคคลนั้นถูกฟ้องนั่นเองนะครับต้องดูแลรักษาทรัพย์สินส่วนกลางอาคารชุดเมื่อมีเหตุน้ำท่วมในห้องชุดคือน้ำมันเอ่อล้นไปท่วมห้องผู้ซื้อเนี่ยนะครับซึ่งเขาเป็นโจทก์ฟ้องในคำตัดสินเขาถือว่าเป็นการละเมิดก็คือนิติบุคคลหมู่บ้านคือนิติบุคคลเนี่ยได้เก็บค่าดูแลทรัพย์สินส่วนกลางแล้วว่าจ้างบริษัทบริษัทก็มีอาชีพในการบริหารอาคารชุดทำหน้าที่แทนเมื่อบริษัทละเว้นหน้าที่โดยประมาทปล่อยให้น้ำในอุดตันและไปท่วมห้องชุดของโจทก์ก็จะเป็นการทำละเมิดโจทก์ด้วยนะครับก็คือนิติบุคคลละเมิดนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่าละเมิดนี่เป็นกฎหมายแพ่งนะครับในเรื่องของนิติบุคคลหมู่บ้านจัดสรรหรือผู้ที่อยู่อาศัยร่วมกันเนี่ยมันจะไม่ได้มีกฎหมายแพ่งอย่างเดียวมันจะมีกฎหมายอาญาด้วยครับเช่นทะเลาะเบาะแว้งกันจนกระทั่งทำร้ายกันบาดเจ็บหรือกระทั่งถึงตายก็จะเป็นกฎหมายอาญานะครับ